สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันกับการแบ่งปันแชร์เทคนิคและวิธีการต่างๆเกี่ยวกับ แอปพลิเคชันหรือคอมพิวเตอร์กันนะครับ ส่วนในสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Line นะครับ ที่ใช้บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ บน Windows 10 กันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้ามายังในWindows 10 ของแต่ละท่านกันเลยครับ เมื่อเข้ามายังในส่วนของ Windows 10 กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการ เปิดGoogle Chrome กันขึ้นมาได้เลยครับ เมื่อเปิด Google Chrome กันแล้วนะครับ ก็ให้ทำการพิมพ์ค้นหานะครับ โดยที่เราพิมพ์คำว่า download Line for PC นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ หลังจากที่เราพิมพ์ ดาวน์โหลด Line for PC กันแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้า Line นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ในส่วนของดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งจะเห็นตามที่ลูกศรได้ทำการชี้ไว้นะครับ เมื่อเราคลิก ดาวน์โหลด now แล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ตัวของระบบนะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ เข้ามาไว้ใน PC หรือคอมพิวเตอร์เครื่องของเรากันนะครับ โดยจะสังเกตเห็นนะครับ ก็จะมี process การดาวน์โหลดนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ที่เป็นซ้ายมือนะครับ ตามที่ลูกศรได้ชี้ไว้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราการคลิกไปตรง ตัวของโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมานะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการคลิก Open เพื่อทำการ Install ตัวของโปรแกรม Line กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการ Setting หรือการดาวน์โหลดในส่วนของ ตัวของโปรแกรมกันนะครับ เมื่อเราคลิกขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการเลือกภาษาที่เราจะต้องการติดตั้งไว้บนตัวเครื่องของเรานะครับ เมื่อเลือกภาษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็คือทำการคลิกไปที่ปุ่มโอเคกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกมาในส่วนของ ปุ่มโอเคกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการเริ่มต้นการติดตั้ง ตัวของโปรแกรม Line กันนะครับ โดยที่เรา ต้องทำการคลิกไปที่ next นะครับ เมื่อเราคลิก next มาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการรายละเอียดข้อตกลงการใช้งานของตัวของโปรแกรม Line กันนะครับ เมื่อเราอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเรายินยอมตกลงในเงื่อนไขนะครับ ก็ให้ทำการคลิก next ไปได้เลยครับ เมื่อคลิก next มาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ตัวของโปรแกรมนะครับ ก็จะทำการ setting ระบบเข้ามายังตัวเครื่องของเรากันนะครับ หลังจาก setting ระบบสักครู่นะครับ ตัวของระบบก็จะทำการติดตั้งลงไปยังในส่วนของ คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วในสำหรับ การแนะนำ การดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Line บน PC ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ